กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่อง ทุกทุกรุ่นทุกทุกวัยนะครับ FC ของแอดวิไลนะครับ มีตั้งแต่รุ่น ทุกรุ่นกันเลยนะครับ ถึงวัยสวนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่าน FC มาผมมาเจอกันนะครับ ช่วงแรกนะครับ ตอนนี้ เวลา 17 นาฬิกานะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 17 นะครับ รัฐบาลประกาศผลนะครับผ่านไปนะครับในวัน 2 วันนี้เอง นะครับ หลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอดวิไลก็ได้สรุปร่วมให้เบิ่งนะครับ สำนักที่เขาที่แตกนะครับ ครับแนวทางตัวเลขนะครับงวดที่ผ่านมานะครับชุด 3 ตัวบนนะครับ ก็คือ นะครับ ตัวเลขแนวทาง ได้สรุปให้เบิ่งไปแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ครับคือ 251309 นะครับ 251309 ครับล่าง 87สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ออกไปตามสูตรนะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ นี่คือ 78 เหล็กเด่น 8 มานะครับ นี่คือล่างนะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ 7887ครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับแนวทางตัวเลขของอไปตามสูตรนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ครับ งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนครับ 2568 นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลสรุปให้วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะครับ ที่ออกไปตามสูตรสรุปนะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ ได้มาเร็วปล่อยเร็วนะครับเอามาเบิ่งกัน เริ่มจาก ย้ำว่าเป็นล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่เด็ดล่างนะครับ เอามาเบิ่งก่อน ครับเด่นล่างนะครับ เด่นล่างครับงวดนี้ได้มาที่ 1 2 3 7เพิ่นเด่นย้ำให้พร้อมเลยนะครับ เด่นสุดๆคือ7นะครับ FC เด่นสุดคือ7นะครับ3เป็นตัวรองนะครับ3เป็นตัวรองคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นี่คือตัวเลขแนวทางของอไปตามสูตรนะครับบรรยากาศข้างนอกนะครับเป็นคือฝนจะตกนะครับแอดวิไลกันเลย เข้ามาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับเด่นสุดคือ7 3เป็นตัวรองนะครับ จับคู่นะครับ จับคู่เลยนะครับเพราะว่าเบิ่งกัน53ครับ57 73 FC ท่านใดที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ73 74ต่อไปครับ43ฝ้าห้องนะครับข้างนอก3553เป็นตัวกลับนะครับกลับพร้อม ถ้าเขาเบิ่งขึ้นหลายตัวนะครับ ออกไปตามสูตรนะครับ3553ครับ คู่นี้กลับให้พร้อมนะครับต่อไป38ชุดสุดท้ายครับคือ76 76นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับ ของออกไปตามสูตร สำหรับเลขเด่นเขาเห็นแล้วนะครับที่ออกไปตามสูตรนะครับเด่นเป็นตัวใดนะครับ เด่นเป็นตัวใดคือเด่น7รอง3นะครับเด่น7รอง3แนวทางครับชุด2ตัวจับออกมานะครับมี53 57 73 74 43 35 38 76มี8ชุดนะครับ8ชุด มาเบิ่งตัววงกลมตัวเน้นย้ำเลยนะครับ ออกไปตามสูตรนะครับ วงกลมที่คู่แรกครับ 53 57 73แล้วก็43เอาวงกลม4คู่นะครับล่างอย่างเดียวนะครับนี่คือ งวดที่ผ่านมานะครับก็คือ78นะครับ เข้าเป็นตัวกลับ7887นะครับเข้าเป็นตัวกลับงวดที่ผ่านมานะครับ สรุปวันที่12นะครับงวดที่ผ่านมามือนี้ ถือว่าหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ สรุป มือนี้วันที่17นะครับสรุปให้วันที่17วันเสาร์ครับมือนี้ สรุปวันที่17พฤษภาคม68รัฐบาลประกาศผลได้2วันนะครับ16 17บ่แม่น2วันนะครับแค่วันเดียว นะครับช่วงแรกสรุปเลยของวันที่17นะครับออกไปตามสูตรวงกลมให้4คู่ครับคือ53 57 73กับ43ครับล่างอย่างเดียวเบิ้งให้ดี งวดประจำวันที่1ครับ งวดประจำวันที่1ครับมิถุนายนครับ2568มักชอบนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับงวดที่ผ่านมา7887นะครับล่าง อันนี้ก็สูตรล่างเดี๋ยวชุดบน เดี๋ยวแอดวิไลนะครับนำเสนอให้ได้ติดตามกัน นะครับนำเสนอให้ติดตามกัน เราเอาชุดล่างไปก่อนนะครับ เอาชุดล่างไปก่อน สำหรับแรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากล่า FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ มักชอบฝากแชร์ไปขอกราบขอบบุญขอบคุณออไปตามสูตร ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล ได้นำเสนอฝากตอน FC ทางช่องกัน ครับมีคอมเมนต์ทางช่องชบาพารวยนะครับว่าคุณพ่อวิไล เศร้าลงคลิปหรือบ่ลงคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับ FC ทางช่องชบานะครับแอดวิไลก็ลงคือเก่า นะครับ มีคอมเมนต์ถามชบาบอกให้ฟังว่าเอ้าคุณพ่อ วิไล ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเศร้าลงคลิปแนวทางแล้วบ่นะครับยังบ่เศร้านะครับลงคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ FC ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับยังไม่หยุดทำนะครับยังหาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดังๆสำนักเก่าแน่ไม่แน่ค่าเข้าปะปนกันไป มาฝาก FC ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับตัวเลขแนวทาง หาโศกหาลาภมาให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องคือเก่าเหมือนเดิมติดตามกันไปฝากแชร์ออกไปและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อคุณพ่อคุณแม่เวลาแอดวิไลนะครับอัปเดตคลิปใหม่ๆลง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ FC ท่านใดนะครับบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮาก็จะพลาดข่าวสารแนวทางนะครับ ยังลงคลิปยังทำเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ออกไปตามสูตรจากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใดรอติดตาม สวัสดีครับ